เอาละครับผมก็มาต่อกันเลยครับกับ part ที่2นะครับผมพบกับผมอีกแล้วครับกับไคเซอร์ครับผมเมื่อกี้ผมก็แอบไปเปลี่ยนชื่อมาครับผมนี่เปลี่ยนชื่อไคเซอร์แล้วเว้ยผมต้องเล่นใหม่เลยนะครับบอกตรง <laughs> โอเคไปเราไปลุยต่อครับผม เพราะว่าแบบพลาดทีได้แบบเอือกเลยครับผมยังไงก็ต้องไม่ได้ครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่คลิปเราครับผมเราต้องตั้งชื่อเป็นของเราครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราก๊อปคลิปชาวบ้านเข้ามาอะไรอย่างนี้ มันตดได้ด้วยโหเอ้ย เห็ดหาอะไรวะตดได้ เติมพลังหน่อยไปไงนี่ อะไรวะเอ๊ะเหมือนหมูเลยอ๋อไม่ใช่เป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้น อันตรายครับ เอานี้ไปกินโอ้โห น้องเขาเป็นกังฟูหรือไงครับ skill กังฟูออกมาหมัดแปดปรมัตเลยทีเดียวเฮ้ยโอ้โห มันเป็นนินจาไงวะ โอ้โหตัวบีเวอร์โหดมากครับแม่งโหดฮะ เจอนี่หน่อยนี่บีเวอร์โหด โอ้ครับบีเวอร์นี่มันโหดมากครับผมเราต้องรอชาร์จ skill ครับผม โอ้โหมันไกลไปมันไกลไปโอ้โห นี่แน่ชาร์จ skill ฟัน เอาเฮ้ยค้าง เดี๋ยว นี่แน่ นี่ โอ้ใน level up ครับผม ตอนนี้มีเลือดอยู่33ครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น2ป้องกัน2เลือดอีก3ครับ โอเค ป่าไปกันต่อครับผม เฮ้ยก้อนหินนั้นมันแปลกๆครับผมเราต้องฟันมันครับชุบ นี่ ได้ตังค์ฮะเฮ้ยอันนี้มัน โอ้โห จะเลือกทางไหนดีครับผมว่าเราต้องเลือกทางนี้ก่อน โอ้มีกอง เปิดสิครับรออะไรล่ะ ได้อะไรวะ ทำให้เหนียว you got green group ทำให้เหนียว แสดงมันต้องใช้อะไรได้สักอย่างแน่ๆครับ โหตัวในนี้โดนลูกหลงตายไปด้วยฮะ ไอ้บีเวอร์ เห็ดสดเห็ดสดบีเวอร์ บีเวอร์นี่เนี่ย หลบได้เว้ย แม้แต่ก้อนหินก็ยังเป็นอุปสรรคสำหรับเราแล้วครับผม ฆ่าให้หมดครับผมตัวนี้ คือเก็บ XP ฮะ เพื่อจะ up level ต่อไปครับผม ในนี้เราก็เก็บมาได้ 50% แล้ว คงไม่มีอะไรแบบแอบมาทำร้ายเรานะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอะไรบางอย่าง เฮ้ยนั่นไง จอมมาร มันอยู่ตรงนั้น รีบไปซ่อนเร็ว ซ่อนครับโอ้โหซ่อนได้ สุดยอดมากครับไม่มีใครเห็นเลยฮะ นี่ไงจอมมารทั้ง3ตัวอ๋อไม่ได้มัดผมด้วยวินเทลอะแต่แบบหัวเป็นอย่างนี้อะเป็นหมวกว่างั้นเถอะ โอเค คุณแน่ใจแล้วนะ Professor บอกว่าให้ทำก็ต้องทำดิจัดไป เพิ่มพลังเวทมนต์อัดเข้าไปเลย จัดเลยครับจัดเลยทำอะไรก็ทำรออยู่ ข้าจะแก้แค้นพวกมนุษย์อ๋อมันจะมาเพื่อแก้แค้นนะผม เรารีบออกไปจาก หมู่บ้านกันเถอะเลยไม่ใช่เลย หยุดของเขาดีกว่าครับเราต้องเข้าไปหยุดมันไป สู้มันตรงๆนี่แหละ โอ้โห เฮ้ย มันปล่อยพลังขึ้นเตาใส่กันแล้ว การเดียนโผล่มาแล้ว โอ้โหมันวางการเดียนปุ๊บก็วิ่งหนีครับผม ไป เราก็ต้องช่วยอยู่ดีครับ นี่คือบอสตัวแรกของเราโอ้โห นี่แน่ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่แน่ โอ้อ่อนอ่อนอุ้ยโอ้โหไม่อ่อนแล้ว โอ้โหมันโอ้โหส skill มันอะไรเยอะแยะมากมาย โอ้โหหลบก่อนครับหลบก่อน ชาร์จ นี่แน่ตายไหม ดูสิครับเลือดผมเหลือ1ครับผมชนะมาได้ฮะอย่างบุดหวิด โอ้โหในที่สุดเราก็เปิดแท่นได้ครับอุ้ย XP Level Up เลือดเต็มเลยครับผม นี่พลังโจมตี13ครับเลือดขึ้นอีก2 อัพรัวๆฮะ ทำอะไรได้บ้าง เป็นพลังเวทที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน พลังเวทของ จอมมารเมื่อกี้ชงจอมมารพูดอะไรนะ พูดอะไรก็ไม่รู้ฮะ ลอเลมพีซึมโดลาซิอาเมน อ๋อมันมีคำพูดสลักอยู่ครับพอพูดขึ้นมาปุ๊บก็จะเกิดอะไรขึ้น มันมีการเจริญเติบโตขึ้น เอื้อกอ้าวเฮ้ย โหโดนดูดเข้าไปในวาร์ปครับผม อ้าว ทำไมภาพกราฟิกรู้สึกว่ากากลงครับผม What the hell เกิดอะไรขึ้นครับไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่ารอบตัวเราภาพกากลงฮะ ไคเซอร์ก็เป็นเหมือนกันไหมใช่ครับผมก็รู้สึกว่ากากลงครับผม เราจะทำยังไงดีให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมเลยเนี่ย เราต้องกลับไปดูหมู่บ้านก่อน เราค่อยหาทางอีกทีใช่ เหยียดไปก่อนครับ โอ้โห ภาพกากขึ้นมาทันทีครับ อ่ะมีต้นไม้อยู่นะฟืบชาร์จตุ้มนี่ checkpoint ครับผม โอเค ในสุดเราก็จบอีกหนึ่ง checkpoint นะผมก็ขอจบ cut ไม่ cut ดีกว่า เล่นต่อเลยสองอีก checkpoint หน้าค่อย cut อีกที เดี๋ยวจะหาว่าเล่นสั้นเกินไปครับผม อันนี้ทำอะไรได้ ผลักได้ไหม หรือว่าต้องใช้พลังขึ้นเตาชั่วไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ทางนี้ครับผม ตัง เงินครับต้องมีฮะไม่มีไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โหเห็ดเหมือนกันครับแต่หน้าตาต่างกันครับผม หน้าตากากลงครับ ไม่โดนกูหรอกนี่ ภาพอย่างนี้ก็ ดูดีไปอีกแบบเนาะ แผนที่ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยครับผม มีก้อนหินกิ้งได้นี่มีอะไร เปิดหน่อย โอ้โหผมได้ดาวครับฮะ ดาวดวงแรกเหรอ ชิบหายละผมลืมเก็บดาวตอนเล่นใหม่ครับช่างมันเถอะ ไม่มีผลกับเนื้อเรื่องครับ โดนนี่หมัดดาวตกครับพิกษัตหมัดดาวตก โยนมาดิโยอุ้ยอุ้ย นี่ อ๋อกิ้งได้เหรอ นี่กิ้งได้ เราต้องหาทางกลับไปหมู่บ้านครับผม ซึ่งทางก็ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยครับผมจำไม่ค่อยได้ครับผม โอเคมีหัวใจด้วยเก็บ ไอ้เจออีก checkpoint แล้วโอเค ก็ยังไม่ cut ครับผมตอนนี้เรายังเล่นกันต่อครับจนกว่าจะ ถึงจุดสำคัญครับผมโอ้โหหินเหี้ย มันกัดเราได้ด้วย อ๋อตรงนี้จำได้ที่เราเจอนางเอกครั้งแรกครับผม โอเคมีต้นไม้ใบหญ้าเราตัดเกลี้ยงฮะตัดให้เหี้ยนฮะ ตัดให้เฮียน ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างครับผมแต่ตรงนี้ นี่ก่อน นั่นไง เราปลดล็อกความสำเร็จอะไรบางอย่างครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ฟันหญ้าจนได้ดีเลยไง ฮึบ หมัดมังกรถล่มโลซัน นี่ ตรงนี้เหมือนจะกิ้งได้ครับกิ้ง แล้วมันติดขอนไม้ฮะขอนไม้กับเรือ เราทำไงดี เราจะต้องมาทางนี้ก่อน แล้วก็ฟันโพลิงที่ตรงนี้ฮะฟัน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 ครับ ก็ฟันฟันฟันต้นไม้ให้ขาดครับผมแล้วก็กิ้งต้นไม้นี้ไปทางนู้น แล้วกิ้งต้นไม้นี้ไปทางนี้ แล้วก็กิ้งชนตรงนู้นโอเค แล้วก็ หมัดมังกรถล่มโลซันนี่แล้วก็ ผลัก หินไปตรงนี้โอเค แม่มันช่างแยบยลจริงๆ ตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้ทางตันเหรอ อ๋อทางตันครับ อาจจะมีทางลับครับผมลองเช็คดูก่อนครับ อุตส่าห์ให้ผลัก ไม้มาลงตรงนี้นะแต่ก็ยังไม่มีของอะไรให้ ไป ช่องนี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้มีบีเวอร์ฮะ บางคนเรียกกระรอกครับผม โอ้โหหิน นี่มัน กวนส้นผมมากเลยครับหินเนี่ย ในสุดเราก็มาถึงทางออกหมู่บ้านสักทีฮะ ทางออกไปหมู่บ้านนะโอเคนี่ โอ้ในที่สุดเราก็ถึงทางออกกลับหมู่บ้านครับผม เดี๋ยวจบ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ